พามาดูทะเล ไหนอยู่ไหนคุณพ่ออยู่ไหน เจ้าว่าฟ้าบีนะ
Ja.
Schöne Farbe. Ja, gleich. Geht aber direkt ins Meer. Geht direkt ins Meer. สมัยก่อนไม่มีนะตรงนี้น่ะ สมัยก่อนเป็นแต่ชายหาดโล่งๆไม่มีเลย ไม่มีตะกร้าไม่มีเก้าอี้ให้นั่งแบบนี้เลย เขาว่ามีตั้งแต่ปีที่แล้วไปปลายปี เพราะว่าที่นี่เรามาทุกปีไง ก็มาเจอความหนาวของลมทุกปี ลมทะเล ถ้าหันหน้า หันหลังให้ทะเลหันหน้าเข้าเกาะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ หันหน้าเข้าหาทะเลก็จะเป็นอย่างนี้ คลื่นทะเลซัดสาด อู้ยลมดีจังเลย <laughs> คุณสาก็เดินเงียบใจก็ไม่พูด เออลมแรงจังเลย เฮ้ย doch schön นะ
Sehr schön. Ach, das sind Wellen.
มาดูคลื่นใกล้ๆ เกมกันชนา คลื่นลมทะเล มีปากธงแดงด้วยไม่ให้ลง เขตอันตราย ลุกมา เขตอันตรายไม่ให้ลง พ่อใหญ่ก็ชอบถ่ายรูปถ่ายวิวเหมือนกัน วันนี้เอาลมทะเลมาฝากพี่น้องเด้อ พี่น้องที่อยู่เมืองไทยมาดูลมทะเลของเกาะเยอรมันนะ
เกาะนี้เป็นเกาะของเยอรมันนะ แต่เราข้ามไปขึ้นที่ฝั่งฮอลแลนด์ เพราะท่าเรือที่ฮอลแลนด์มาที่เกาะนี้ มันใช้เวลานั่งในเรือแค่หนึ่งชั่วโมง ท่าเรือที่เยอรมันก็มีแต่เราไม่ขึ้นกันนะ
ทะเลก็อย่างนี้แหละ ลมแรง เล่นโยคะไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวจะพากันกลับละ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ